อืม แปลกมากไก่ถอดเสื้อแดกกับเนื้อไม่มีหนังตำนานเจ็ดสิบปีเพิ่งเจอที่นี่แหละ สถานีรถไฟเทพานะครับอยู่ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับผมที่นี่เนี่ยในอดีตเป็นชุมทางที่เขาใช้รวบรวมรถไฟแล้วกันต้องมาแวะพักจุดนี้เพื่อที่จะเติมน้ำมันหรือเติมเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยมีอายุยาวนานเก่าแก่ถึงแปดสิบเก้าปีเลยทีเดียวนะฮะประวัติยาวนานขนาดนี้ตั้งแต่สมัยมีหัวรถจักรไอน้ำเลยก็ว่าได้เป็นชุมทางที่จากสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับจากปัตตานีเนี่ยมุ่งขึ้นไป นะครับแล้วก็จะไปเจออีกทีหนึ่งก็คือที่หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่แล้วก็ไปต่อสงขลานะครับแล้วก็จากสงขลาเนี่ยมุ่งหน้าลงใต้ก็จะไปที่ปัตตานีนะครับที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่รถไฟนะครับที่เป็นตำนานที่นี่นะครับเป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานเลยก็คือไก่ทอดเทพาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักไก่ทอดในสถานีรถไฟเทพานะครับว่าเป็นไก่ทอดแบบไหนประวัติเจ็ดสิบกว่าปีนะครับหลังจากที่มีสถานีแล้วในอีกสิบกว่าปีแล้วไก่ทอดเทพากำเนิดขึ้นวันนี้ เรามีตำนานไก่ถอดเสื้อหรือไก่ทอดเทพามาเล่าให้ฟังไปตามผมมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขายอะไรอ่ะ
พี่ขายข้าวแกงเขียวหวานไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดเทพา
ค่ะ
ที่นี่มีหลายร้านมากเลยนะ
มีสี่ห้าร้านค่ะ
แล้วพี่ขายมากี่ปีละ
ขายมาตั้งแต่อายุยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบแล้วตอนนี้เท่าไหร่
สี่สิบหกเอ้ยหกสิบสี่แล้วค่ะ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 
หกสิบสี่แล้ว โหก็เกือบสี่สิบปีนะ
ก็ใช่ค่ะ
วิธีขายที่นี่ผมเห็นเขา
ก็หิ้วไปอย่างนี้พอจ้าจ้าจ้า
หิ้วอย่างนี้นะ หิ้วไปอย่างนี้เลยนะ
หิ้วไปตอนรถมาค่ะเร่ขายข้างรถค่ะ
เนี่ย รถมาเราก็เลยขายข้างรถเลย
จ้าจ้าจ้า
โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักค่ะ
อุ้ยแล้วขายยังไงอะเนี่ย
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้นะพาแต่โม่แล้ว
อ๋อ
พาอย่างนี้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วนี่
จ้าจ้าจ้าก็ตั้งโชว์อย่างนี้แหละ
เอานั้นโชว์ไว้ให้เป็นแบบเดิม
ค่ะ จ้า
อันนี้เป็นแบบว่าใส่ถุง
ค่ะค่ะอ่าใส่กระทงใส่กระทง
หิ้วไปเลยครบเครื่อง
อ่าเป็นกระทงค่ะ
อ๋อ ใส่กระทง
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ขายเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
ชุดละสี่สิบบาท มีข้าวมีแกง
สี่สิบบาท
มีไก่ทอดชิ้นหนึ่งค่ะ
มีครบเลยคือหนึ่งอิ่มอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สี่สิบบาทสมัยก่อนขายเท่าไหร่
ใช่ สมัยก่อนก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
เฉพาะที่สถานีเทพาเท่านั้นที่มีแบบนี้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเยอะเลยแล้ววันหนึ่งทุกวันนี้รถไฟเยอะไหมฮะน้อยกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิมตั้งแต่โควิดนี่แหละ
น้อยกว่าเดิม เหรอ
อ่าไม่มีแปดขบวนแล้ว
แย่เลย เหรอ
งดเดินค่ะ
โอ้งดเดินไปแปดขบวน
ค่ะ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 
สมัยก่อนก็ขายดีกว่านี้ดิ
ขายดีกว่านี้คนแม่ค้าก็เยอะค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ โอ้แม่ค้าก็เยอะขึ้นด้วย
ใช่ใช่
โอ้แล้วคนในสถานีน้อยลงไหม
น้อยลง
น้อยลง
ค่ะ
ก็นี่ฮะเอกลักษณ์เขาก็ต้องมีแกงเขียวหวานเนี่ยแกงไก่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะแกงเขียวหวานไก่ทอด แกงไก่ค่ะ
เพราะว่าที่นี่พี่น้องมุสลิมเยอะแกงไก่ใส่ฟัก
ค่ะค่ะค่ะฟักหน่อไม้
นะครับ อ่าหน่อไม้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็กินคู่กับไก่ทอดเทพา
ไก่ทอดค่ะค่ะค่ะ
นะครับที่ผมเห็นเนี่ยไก่ทอดเทพาเนี่ยไม่มีหนังด้วย
ค่ะ ค่ะไม่มีหนัง
เป็นไก่ถอดเสื้อถูกไหมฮะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
นี่คือบรรยากาศนะครับข้างหลังผมเนี่ยเป็นขบวนรถไฟที่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ สถานีสุไหงโกลกนะครับสุไหงโกลกเนี่ยอยู่ที่นราธิวาสนะครับบรรยากาศนี่ก็คือแม่ค้าไก่เทพาซึ่งมีหลายเจ้าอยู่เขาก็จะเดิน ขายกันนะฮะผู้คนก็จะขึ้นลงขึ้นลงกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยแกง ข้าวแกงข้าวแกงเทพา ที่นี่นะครับรถไฟที่จะมาจอดเนี่ยก็จะจอดอยู่แค่สองนาทีเท่านั้นนะครับเนี่ยเขาจะหิ้วเป็นกระแป๋งกระแป๋งงี้นะเนี่ยขายได้ยังครับ ได้กี่ได้สองชุดนะชุดเท่าไหร่ สี่สิบอ่านี่เนี่ยจอดแล้วแค่นี้แล้วก็ไปเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาเร็วพอสมควรนะครับ เฮ้ยขายไม่ได้เลยนี่
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ <laughs> ขบวนหลังลาว
เมื่อกี้ไม่ได้ เดี๋ยวขบวนหลังลุ้นเอา
มีอีกมีอีกมาอ่าใช่ใช่มาทางโน้นอีก
วันหนึ่งกี่ขบวน
วันนึงก็เดี๋ยวนี้ แปดเก้าขบวนได้แล้ว
แปดเก้าขบวนได้แล้วโอ้ได้มั่งไม่ได้มั่งนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออสถานีอื่นมีแบบเราไหม
ไม่มี
ไม่มีมีที่นี่ที่เดียวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา อ้าวสุไหงโกลกบ๊ายบาย เราผ่านร้านที่อยู่ในสถานีไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่นั่นเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นหาบเล่แล้วก็ขายข้างรถไฟขายบนรถไฟอะไรนะครับแต่มีอีกหนึ่งร้านครับผมชื่อว่าร้านเจ๊เข่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊เข่งเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ร้านที่เขาเรียกว่าอะไรแตกต่างจากร้านอื่น
ค่ะ
คือจะมาอยู่หน้าสถานีนะครับแล้วก็มีโต๊ะนั่งมีเก้าอี้ให้นั่งกินได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีใส่จานปกติเขาใส่กระทงกัน
ค่ะ กระทงก็มีค่ะ จานก็มีค่ะ
อ่าผม
แล้วแต่ถนัด
เจ๊เข่งเนี่ยขายมาเรียกว่าเป็นเจ้าเจ้าเก่าแก่ที่สุดณตอนนี้
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าแล้วค่ะ
สามสิบกว่าแล้วยายเล็กอ่ะ
ค่ะ ยายเล็กก็ตอนนี้ก็น่าจะสักเจ็ดสิบได้นะคะอยู่
เจ็ดสิบปีคือต้นตำรับจริงๆก็คือยายเล็ก
ค่ะ ค่ะ ยายเล็ก
แล้วทำไมผมอยากรู้อ่ะไก่เทพาทำไมต้องต้องเอาหนังออก
เพราะเมื่อก่อนเป็นไก่บ้านค่ะ
ไก่บ้าน
ไปเป็นไก่บ้านแล้วก็เขาทำเยอะค่ะ
อ่า
แล้วก็หนังนั้น รู้สึกว่าจะเป็นขนดำๆเลยก็ไม่มีเวลาที่จะเอาออกเลยก็
เลยรู้ จะมานั่งถอน
ดึงทิ้งเลย
ดึงทิ้งเลย
ค่ะ
ก็เลยเหลือแต่แต่เนื้อเลย
ค่ะเหลือแต่เนื้อค่ะ
โอ้แล้วมันไม่แห้งไปเหรอครับ
ไม่แห้งค่ะ
ไม่แห้งนะเพราะว่า
ห้าชิมดูได้
แล้ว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 ที่ใช้หมักนี่ต่างจากต่างจากไก่ทอดหาดใหญ่ไหมไก่ทอดหาดใหญ่
<laughs> ค่ะ ไก่ไก่ทอดหาดใหญ่ใส่แป้งค่ะไก่ทอดเทพาจะไม่มีแป้ง
อ๋อใส่แป้ง ไม่มีแป้งอันนี้คือ
ค่ะเนื้อล้วนๆค่ะ
ที่เห็นความแตกต่างเลยแล้วผมถามนิดนึงทำไมไก่ทอดเทพาต้องกินกับเขียวหวานเพราะอะไร
แกงเขียวหวานค่ะค่ะเพราะเป็นดั้งเดิมมา
เพราะอะไร คือมันกินคู่กับข้าวเหมือนข้าวราดแกงใส่กระทง
ค่ะคู่กับข้าวเลย แกงเขียวหวานใส่กระทงไก่ทอดค่ะ
แล้วก็มีไก่ อ่าแหนมใบโอ้ร้านเจ๊เข่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไปขายที่หน้าสถานีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็มีค่ะเวลาเขาโทรมาสั่ง
โอ้แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นนี่คนก็มากินกันในร้านนะ
ค่ะ
นะแล้วเจ๊เข่งนี่ขายมาสามสิบปีนี่แต่ก่อนก็ไปหาบเร่เขาเหมือนกันไหม
นั่งขายค่ะเป็นเจ้าเดียวหนึ่งเดียวที่นั่ง
นั่ง
คนจะวิ่งลงมาซื้อค่ะ
นั่งตรงนี้เลย
ไม่นั่งที่
ใน
ร้านเล็กตรงนั้นค่ะ
ข้างในสถานีเป็นของดีเมืองเทพาเห็นบอกว่าเป็นคำขวัญของอำเภอเทพาด้วย
ค่ะ ของอำเภอเทพาเลยค่ะ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยคำขวัญมีข้าวแกงไก่ทอดเทพา
นี่อ๋อมันมีอยู่นี่นะฮะข้าวแกงก็ก็ต้องดั้งเดิมจริงๆก็ต้องใส่กระทง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีไก่ทอดนะแล้วไก่ส่วนส่วนปกติใช้ส่วนไหนฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชิ้นเท่าไหร่
ค่ะ มีทุกส่วนค่ะที่ร้านเพราะเอาเป็นตัวค่ะ
ชิ้นเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทอกก็ยี่สิบห้าบาท
ค่ะเป็นน่อง
น่องก็มีคือเอาเอาหนังออกหมด
ค่ะ เอาหนังออกหมด
ยกเว้นปีก
ค่ะปีกอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไหม ปีกอย่างเดียวแล้วหนังแต่ก่อนไปทิ้งไม่เสียดายเหรอ
ค่ะ ก็ก็ตอนนั้นยังไม่รู้
ไม่รู้เขา
ค่ะว่าว่าจะเราเอามาเจียวเป็นน้ำมันได้แล้วเอาน้ำมันมาทอด
อ๋อ อ๋อทุกวันนี้เราก็เลยเอาหนังเนี่ยเราก็ยังถลกหนังอยู่
ก็ ค่ะ ถลกหนังอยู่
แล้วก็เอาน้ำมันมาทอดแล้วก็เอามาทอดไก่ทีนึงเหรอ
เอามาทอด ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ใช่เลยค่ะ
โอ้แล้วร้านเจ๊เข่งนี่มีแกงเขียวหวานแล้วมีอย่างอื่นด้วยฮะ
ก็มีแกงส้ม
ก็เป็นแกงที่กินกับไก่ทอดนั่นแหละ
ค่ะกินกับไก่ทอด
อื มอืมอืมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องแดกดูของเจ๊เข่งบอกว่ามีชุด
อืม
มีชุดชุดที่เป็นเซตอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ชุดเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบค่ะสิบชิ้นค่ะ
สองร้อยห้าสิบ สิบชิ้นแล้วแล้วของเจ๊นี่จานน่ะขายจานเท่าไหร่ข้าวราด
ค่ะ ข้าวราดห้าสิบห้าบาทค่ะ
ห้าสิบห้าบาทอ๋อรวมไก่ทอดด้วย
ค่ะ ค่ะไก่ทอดหนึ่งชิ้น
อ่า ไก่ทอดหนึ่งชิ้นแกงหนึ่งอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ข้าวโอ้
ค่ะ
เนี่ยเขาทอดแบบทั้งวันเลยนะผมมาเนี่ยก็ดูแกทอดทั้งวันเลยก็มีลูกค้าทั้งมานั่งกินในร้านลูกค้าที่จะเข้าไปที่สถานีรถไฟก็ซื้อไปกิน
ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าที่โทรมาสั่งเพื่อที่
ค่ะ
รถไฟผ่านมาก็ไปส่งอีก
ไปส่งค่ะ
โอ้ครับผมผมผมลองเลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งนั่งนั่งโซ้ยเลยดีกว่าครับเอาแบบใส่กระทงนะเจ๊นะ
ได้เลยค่ะ ค่ะลิ้นข้าวสักช่องอ่ะ
เออข้าวสักท่ง เอาละครับเราก็ได้มาแล้วสำหรับไก่ทอดเทพาในตำนานเก่าแก่เจ็ดสิบกว่าปีนะครับต้องบอกว่าผู้เป็นตำนานจริงๆก็คือยายเล็กนั้นนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับแล้วก็ตำนานไก่ทอดเทพาก็ยังคงอยู่เพราะว่ามีคนสืบทอดกันมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอ้าวสำหรับร้านเจ๊เข่งเนี่ยเขาก็มีแบบกระทงให้ด้วยนะฮะเผื่อใครที่ยังอยากแดกแบบดั้งเดิมต้นฉบับจริงๆเนี่ยก็จะต้องนี่ฮะราดแกงเขียวหวานมีข้าวนะครับใส่กระทงราดแกงเขียวหวานแล้วก็จะเป็นแกงไก่นะแกงไก่เขียวหวานใส่ฟักอย่างนี้เนี่ยแล้วก็พร้อมไก่ทอดหนึ่งชิ้นเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับผม แต่สำหรับถ้าเป็นใส่จานแบบนี้ นะครับก็จะเป็นทั้งแกงแกงอะไรก็ได้แล้วแต่ที่แกมีขายเนี่ยก็รวมไก่หนึ่งชิ้นก็จะเป็นห้าสิบห้าบาทก็คือใส่กระทงเนี่ยสี่สิบห้าใส่จานปกติทั่วไปเนี่ยกระเบื้องเนี่ยก็เป็นห้าสิบห้าบาทเอาเรามาลองแดกกันเลยแล้วก็เลือกแดกกันเองนะครับถ้าใครอยากมาที่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นรถไฟก็ได้หรือจะขึ้นก็ได้ก็แวะมากินได้เขามีโต๊ะที่นั่งให้นั่ง แดกกันนะ มันเป็นของคู่กันแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วทั้งแกงเขียวหวานกับพวกประเภทเนื้อสัตว์ทั้งหลายจะเป็นไก่ทอดเป็นปลาทอดหรือเป็นหมูทอดเป็นอะไรเงี้ยมันก็เข้ากันแต่ว่าความพิเศษของไก่ทอดเทพาก็คือไม่มีหนังนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองแดกกันดู นะแต่ถ้าซื้อไก่เปล่าๆแบบนี้ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะ ก็เค็มๆอ่ะอย่างข้างในเนื้อฉ่ำนะ ทีแรกนึกว่าเฮ้ยไก่ไม่มีหนัง มันก็จะกระด้างกระด้างนะแต่นี่เขาก็จะให้ความเค็มมานะครับเพื่อที่จะให้กินคู่กับแกงเขียวหวาน เนื้อ ตามด้วยไก่ อืมเข้ากันไงนี่แหละครับตำนานไก่ทอดเทพาจังหวัดสงขลาอำเภอเทพาสถานีรถไฟเท่านั้นที่มีนะ แกงไก่ และไก่ทอด อืม หมดไปแล้วหนึ่งกระทง อืม แล้วก็ไก่แบบว่าไม่มีเลือดติดกระดูกเลยอ่ะคือมันตกจริงๆอ่ะแล้วก็ยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ด้วยนะ อันนี้ก็ต้องฝีมืออ่ะ ก็เจ๊ก็ขายมาตั้งกี่ปีอ่ะสามสิบปีอ่ะ ต่อไป มาลองแกงส้มดูนะ บางวันเขาจะมีแกงที่มันแตกต่างกันไปแต่อันนี้เป็นแกงส้มนะครับใส่มะเขือด้วย นะเมื่อกี้เขียวหวานก็ใส่ฟักกับใส่หน่อไม้เออ แล้วก็นี่ฮะวันนี้ผมล่ออกนะฮะคู่กันกับเจ้าแกงส้มเดี๋ยวเรามาดูอกไก่เทพากัน หรืออกไก่ถอดเสื้อนั่นเองเพราะว่าไม่เหลือหนังให้แล้วปกตินี่สายสายหนังหนังนี่จะชอบนะนี่ก็คือข้างในมัน นะ นะฮะปกติเนื้ออกนี่มันจะเป็นเนื้อที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไขมันต่ำเพราะว่า มันไม่ค่อยมีไขมันไง อ่าเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะมีความชุ่มฉ่ำเหลืออยู่ไหมเดี๋ยวกูเติมข้าวก่อนแล้วกันข้าว ส้มเปรี้ยวเผ็ด ไข่เค็มเข้ากันมีสามรสเลยพร้อมกันเลย ใครที่ชอบอกก็กินอกนะแต่ผมเลือกน่อง <laughs> อกมันก็จะ กระด้างกระด้างหน่อยแต่ว่ามันก็มีรสชาติความเค็มอ่ะแต่มันกินคู่กับปลามันก็เข้ากันอ่ะ อืม แปลกมาก ไก่ทอดเกลือ อยากกับเนื้อไม่มีหนัง ตำนานเจ็ดสิบปีเพิ่งเจอที่นี่แหละไก่ทอดเทพาคลิปหน้าอยากให้ผมไปหาตำนานแบบไหนอีกเรื่องราวของอาหารแบบไหนอีกคอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนี้ หม่อมถนัดแดกไปทุกที่แล้วจ้ะ คลิปหน้าไปปัตตานีด้วย <laughs> รอดู แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก